สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแหว๋วสิพาพี่น้องเข้าครัวตำบักหุ่งเหิม ตำบักหุ่งเหิมใส่บักเอิกใส่บักกอก เมนูนี้สิบ่เน้นบักนาวค่ะ เน้นบักกอกสุกกับบักเอิกบักเขือเทศ ตำแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแหว๋วพาพี่น้อง มาตำบักหุ่งเหิมค่ะ ขั้นตอนการตำบักหุ่งเหิมสูตรบ้านๆของยายแหว๋วค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เอาบักพริกใส่ครกค่ะ ใส่หน่อยใส่หลายก็อยู่กับพี่น้องเด้อค่ะเผ็ดหน่อยหลายก็อยู่กับพี่น้อง กระเทียมค่ะ พี่น้อง ตำบักหุ่งถ้าอยากให้มันแซ่บมันก็ต้องครบสูตร สูตรของยายแหว๋วก็สิมี หนึ่ง ปูดอง ปูดองค่ะ ปูดองแล้วก็อันนี้บักน้ำบักขามเคี่ยวใส่กัน เคี่ยวมะขามน้ำมะขามเปียก กับน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายผสมกันค่ะ เวลาเราตำส้มตำมันก็สิเข้มข้น มันสิออกรสเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน จะบ่เปรี้ยวแรงก็สิน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าก็ใกล้สิหมดแล้วล่ะค่ะนี่ก็สิมีผงนัว อันนี้ก็สิแม่นน้ำกระเทียมดอง อันนี้ก็สิแม่นหัวหอยยายแหว๋วก็สิตำบักหุ่งเหิมใส่หัวหอยแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือกันได้เลยค่ะฝานบักเอิกใส่บักเอิกบ้านพี่น้องเอิ้นว่าหมากอิหยังค่ะ บักเอิกนี่เป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว อันรอบผดรอบผิวข้างนอกเนี่ยมันสิเป็นขนดอกค่ะ เป็นขนน้ำหนามเป็นขน เวลาเฮามาตำหรือมา ใส่ตำบักหุ่งเฮาก็ล้างขนมันออก มันก็สิยังแต่ ข้างใน มันก็สิข้างนอกมันสิเป็นขนค่ะนี่เฮาก็ขูดขนขูดขูดขูดขนออก มันก็สิยังเป็นจั่งซี้คือ มันสิมีรสชาติเปรี้ยวแทนบักเขือเทศได้ ผู้เฒ่าโบราณโบราณสมัยแต่กี้เพิ่นบ่มีบักเขือเทศเพิ่นก็ตำใส่บักเอิกใส่บักกอกล่ะค่ะ ยายแหววก็สิเฮ็ดตำแบบโบราณ แต่ว่าหั้นสิใส่หัวหอยนำ มะเขือเทศ บักกอกสุกค่ะพี่น้อง ตำใส่หมดในเลย กอกสุกบักกอกสุก บักนาวยายแหววก็ใส่นิดเดียวบ่ต้องใส่หลาย ปูดองค่ะ ใส่ลงไปเลย อันนี้น้ำมะขาม ที่เราไปเคี่ยวใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย เวลาเรามาเฮ็ดส้มตำมันก็สิเป็นรสชาติกลมกล่อมเข้มข้น ได้ รสเปรี้ยวหวานค่ะ ใส่หน่อยใส่หลายก็อยู่กับพี่น้องเด้อค่ะ อันนี้น้ำปลาร้า อันนี้ผงนัว หลายขั้นตอนได้สูตรยายแหวว อันนี้ น้ำกระเทียมดอง เฮาใส่เครื่องปรุงหมดแล้ว ทีนี้เฮาก็ยั่วยั่วยั่วให้เครื่องมันเข้ากันค่ะ สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือน้ำปลา ก็ยั่วยั่วคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เครื่องมันละลายเข้ากันได้ดีแล้ว เฮาก็จั่งเอาเส้นใส่ ยายแหว๋วก็สิซิมรสชาติ เอามือแตะแตะ มันจางมันเค็มเฮาก็เติมเอาค่ะ อันนี้มันอยากจาง จืดจักหน่อย แต่เฮาใส่ตอนบักหุ่งแล้วมันก็สิจางแฮง แม่บ้านมือใหม่ตำบักหุ่ง ก็เบิ่งเอาคลิปยายแหว๋วไปเป็นตัวอย่างเด้อค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ พอได้ที่ เฮาก็เอาหัวหอยลง บัดทีนี้เฮาก็เอาเส้นบักหุ่งเหิมลง บักหุ่งเหิม บักหุ่งเหลือง บักหุ่งใกล้สิสุกค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งเหิมมันต้องตำใส่บักกอกสุก ซิมมันกันนะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ เทบึ้มลงถาด ชึบ เสียงขวดครกขึ้นมาคือดังก้องแท้ จั่งใดค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่ง ใส่บักกอก เตรียมปิ้งปลา นี่คือกับข้าว เมนูยามมื้อแลงของยายแหววกับตาเทียบ ตำส้มตำ หัวหอย ใส่บักกอกค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปตำบักหุ่งเหิมใส่บักกอกของยายแหววมื้อนี้ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายแหววนำแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ